แต่ว่าวันนี้ก็เป็นการประชุมศบค
อืม ค่ะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดในก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะ
ค่ะ
ที่จะชี้ทิศชี้ทาง อนาคตของศบคแล้วก็อนาคตของการบริหาร
ค่ะ
สถานการณ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ใช่
สรุปว่าเป็นยังไงบ้างคุณแอนเห็นตามข่าวนี้อยู่
ก็มี เอ่อ พรกฉุกเฉินนะคะ อาจจะยกเลิกในเดือนหน้า
อืม
แล้วก็จะยุบศบคด้วยนะคะ อันนี้คือแนวทางที่คุยกัน มีเรื่องยาด้วยนะคะ ร้านขายยานะคะ สามารถจ่ายยาให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ แต่ว่าจะต้องผู้ป่วยจะต้องเอาใบสั่งยาจากแพทย์นะคะ ไปขอเบิกยาจากร้านขายยา ซึ่งร้านขายยาก็ ก็จะมีร้านขายยาที่เป็นหน่วยบริการที่โรงพยาบาลคอนแทคไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีร้านขายยาของ อ่า ร้านขายยาชุมชน ร้านขายยาของกระทรวงเองนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มมีการเบิกจ่ายยาที่รักษาโควิด สิบเก้า ส่วนยาที่หลายคนบอกว่ามันขาดแคลนหรือเปล่า ฟาวิพิราเวียกับโมนูนพิราเวีย วันนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินยืนยันว่ายามีเพียงพอ ตอนนี้ประชาชนเริ่มเข้าใจกันแล้วว่า ยาเนี่ยทุกคนจะไม่ได้ด้วยอาการของแต่ละท่าน อ่า อันนี้เดี๋ยวก็จะเขาจะจะชี้แจงให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยาเพียงพอแน่นอนนะคะ สิบ ล้านเม็ดนะคะ